คิดนะครับว่าการตกผลึกของคนกทมต้องการคน character คนตั้งใจมุ่งมั่นทำงานนั่นสิ่งสำคัญเนี่ยต้องการเมืองต้องการการเมืองแบบสายถัดแนวเน้นสายกลาง นะครับไม่ไม่สุดขั้วไปขั้วใดขั้วหนึ่งไม่ยัดเยียดข้อกล่าวหาให้ขั้วใดขั้วหนึ่ง
อืม
นะครับผมว่าการเมืองอย่างนี้มันประนีประนอมมันรอมชอมกันให้ทุกคนเนี่ยมีภาพยืนอยู่กันได้สังเกตสิครับว่า
ค่ะ
ตัวระดับพวกแคนดิเดตด้วยกันเนี่ยจะมีภาพใช่ไหมบางทีหลุดออกมากอดคอกินข้าวอะไรกันใช่ไหมครับแล้วก็เวลาไปดีเบตในแต่ละเวทีเนี่ยเขาจะเรียกที่เรียกอะไรกัน ไม่ได้ห้ามหันเอาเป็นเอาตายนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง character คุณชัชชาติเนี่ยเป็น character ที่คุยกับใครก็ได้แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ยุบนะครับหรือโดนหรืออะไรไม่เซต่อข้อกล่าวหาบางในในลักษณะที่ว่าการดีเบตตัวเองเนี่ยจะเพลี่ยงพล้ำแกก็มุ่งของแกไปนะครับในเรื่องของนโยบายคือพูดในเรื่องของเนื้อหาจริงๆนะครับซึ่งในขณะที่คนอื่นเนี่ย
อืม ค่ะ
หรือทีมคณะทำงานทีมยุทธศาสตร์ของของคนพรรคการเมืองแคนดิเดตท่านอื่นเนี่ยไปมุ่งเน้นเรื่องการยุทธวิธีเรื่องการทำลายเรื่องหาจุดอ่อนของคู่แข่ง นะครับแล้วทุกคนเนี่ยเล่นเกมพลาดคือเอาคุณชัชชาติเป็นโจทย์ตั้งโจทย์ไว้เลยนะไม่สำรวจตัวเองและไม่สำรวจคู่แข่งคนอื่นนะครับก็คือการถล่มคนที่ได้รับความนิยมนะตามสำนักโพลต่างๆเนี่ย อันนั้นนะครับมันก็มีผลเหมือนกันมันทำให้ภาพขับ คุณชัชชาติออกมาโดดเด่นมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดนี่น่าสนใจตรงที่ว่าตอนนี้เริ่มมีเสียงสะท้อนออกมาว่า เอ๊ะ หรือว่าจริงๆตอนนี้สังคมต้องการ การต้องการคนที่ไม่ไม่ได้มาสร้างความโกรธเกลียดอะไรหรือไม่ได้อยู่ฝั่งไหนชัดเจน คืออยากอยากจะได้อะไรที่เป็นกลางๆแล้วเดินไปด้วยกันอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ถูกครับ ครับ คือแน่นอนครับมันก็สังคมไทยเป็นสังคมประนีประนอมมายาวนานแล้วผมก็เป็นอย่างนี้จริงๆการที่เลือกการเมืองแบบเลือกข้างแสดงจุดยืนอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยในการทำการเมืองระยะยาวความนิยมมันจะถดถอยแล้วมันจะจบเร็วมาก นะครับอันนี้คือประการสำคัญสิ่งสิ่งที่เห็นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า
ค่ะ
แคมเปญหรือรายการที่ว่าไม่เลือกเราเขาไม่มาแน่เนี่ย
เสื่อมมนเสื่อมมนเนาะ
มันมาจากโค้ด สื่ออ่า
อืม
อ่ามันมาจากมันมาจากโค้ดคำพูดนะครับของพวกอ่าอะไรล่ะอินฟลูเอนเซอร์ นะครับไม่ว่าจะในทางการเมืองบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยออกมานะไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ยมันคำพูดที่มันถูกรับใช้มาตอนปีห้าหกมาแล้ว
ค่ะ
และคราวนี้หลายคนก็
อ่าสมัยคุณชายหมูอืม
ใช่ครับแล้วแล้วคราวนี้หลายคนก็รู้ว่าจะมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นคือคนรู้โจทย์ตรงนี้มานาน นะครับถูกปล่อยมาเป็นนานแล้วว่าทำให้คนอ่ะ
ค่ะ
รับรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วโลกข่าวสารนะครับคุณสตินา
ค่ะ
มันเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันแก้เกมวันต่ออ่าอะไรชั่วโมงต่อชั่วโมง นะครับมันไม่ทิ้งช่วงทำให้คนรู้สึกว่าข้อมูลที่ส่งไปนะเป็นจริง นะครับอะไรที่ไม่จริงผู้ที่ถูกกล่าวหาก็จะสื่อมวลชนก็เรียกไปไปสัมภาษณ์อย่างรวดเร็วและการอินฟลูเอนเซอร์ต่างหากล่ะคือจุดอ่อนของความพ่ายแพ้ของผู้สมัครหลายคน